สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาบ้านสุกแมวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดต การ ทำน้ำเต้าเซียน น้ำเต้าทอง น้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่า เอ่อตอนนี้ผมได้ข้อสรุปนะครับเนาะคือการที่เราทำน้ำเต้าให้ออกมาให้สวยเนี่ย มันต้องอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ เมล็ดพันธุ์ สำคัญมากนะครับ ในเมล็ดพันธุ์นี้ขอเรียกขอขอขอพูดว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ ไม่มีการผสมข้ามสายพันธุ์ หมายความว่าคือเมล็ดพันธุ์ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ไม่มีการผสม เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นของเขาเลยนะครับ หรือถ้าผสมก็ไม่มากนะครับเนาะคือลักษณะน้ำเต้าจะออกมาสวย นะครับ ทีนี้ก็ เมื่อเรานะครับจะทำน้ำเต้า เซียนน้ำเต้า ทองเนี่ยนะครับให้ เอฟ ซี เนี่ยการที่จะปลูกคัดเมล็ดนะครับ เราต้องปลูกโดดๆเดี่ยวๆในของเขาไม่ไม่ต้องปลูกไปแบบว่าน้ำเต้าพันธุ์นี้พันธุ์นี้ปลูกใกล้กันเนี่ยอันนี้จะทำให้น้ำเต้าผสมพันธุ์กันเอง และก็ทำให้เกิดการ กลายสายพันธุ์นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี มาดูว่า เมื่อน้ำเต้าไม่กลายสายพันธุ์และพันธุ์น้ำเต้าที่ดีนะครับ สำหรับสายพันธุ์น้ำเต้าเซียนน้ำเต้าทองนี้เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตของเขา นี่ก็คือเป็นผลผลิตนะครับเป็นผลผลิตเห็นไหมครับ เอฟ ซี ผลผลิตของน้ำเต้าเซียนน้ำเต้าทองที่ผมบอกก็คือ บางทีเราอยากได้น้ำเต้าลูกสวยๆอย่างนี้นะครับมันต้องมีสายพันธุ์ที่ดี นะครับ ลักษณะของอ่าลูกของน้ำเต้าก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ หลายใบหลายลูกนะครับ เอฟ ซี ทีนี้ สำหรับน้ำเต้าเนี่ยเราเราไม่ต้องอะไรมากมายก็ได้นะครับ สำหรับตัวไม่สมบูรณ์เขาก็จะ เน่าแล้วก็สลัดลูกไปเองตามธรรมชาตินะครับไม่ต้องตกใจสำหรับท่านที่ สั่งเมล็ดพันธุ์จากผมไปปลูกนะครับก็ต้องมีนะครับเห็นไหม คือเขาจะเลี้ยงลูกหนึ่งใบอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องสลัดทิ้งนะครับ นี่ฮะสำหรับน้ำเต้านี่ผมแนะนำให้ทำร้านนะครับถ้าไม่ทำร้านมันจะออกแบบนี้ฮะนี่คือลูกนี้ไม่ทำร้านเห็นไหมครับ ลักษณะของคอของน้ำเต้า จะไม่สวยงามนะครับจะไม่ตรงการขยายการเจริญเติบโตของน้ำเต้าจะไม่ออกสามร้อยหกสิบองศาทำให้น้ำเต้าไม่ค่อยได้รูปทรงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าห้อยไว้อย่างนี้เห็นไหมครับรูปทรงของเขา จะสวยมากนะครับ นะครับต่อไปก็คือสำหรับน้ำเต้านะครับเมื่อเรา ปลูกเมื่อออกลูกแล้วนะครับเขาจะใช้เวลาในการที่จะเข้าแกนนะครับหรือว่าเป็นให้ให้ลูกเขาแก่เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบสามเดือนนะครับ เอฟ ซี เป็นเก้าสิบวันพูดง่ายๆนะครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวันทีนี้ลักษณะของเขาก็จะออกสีหม่นๆขาวๆนะครับ แล้วก็ ควันของเขาก็จะเกิดกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนั้นคือบ่งบอกว่าน้ำเต้าพร้อมที่จะตัด เมื่อเราตัดแล้วเราจะได้พันธุ์น้ำเต้าที่สมบูรณ์นะครับสามารถที่จะเอาไปเพาะแล้วอัตราการงอกสูงขึ้นนะครับถ้าเราไปตัดน้ำเต้าอ่อนนะครับ เมล็ดข้างในนะครับเขาเรียกว่าเยื่อการเจริญเติบโตหรือเมล็ดข้างในเนี่ยจะไม่มีนะครับมันจะฝ่อไปเวลาเราไปแช่น้ำหรือเราไปผ่านะครับก็ สำหรับท่านที่จะปลูกไปเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับการคัดสายพันธุ์และก็การผสมนะครับ ทีนี้การผสมผสมอย่างไรนะครับ เอ่ออย่างนี้นะครับนี่ เอฟ ซี อันนี้เขาเรียกว่าเกสรตัวเมีย นะครับเกสรตัวเมียนี่ข้างในมันจะมีเป็นเกสรตัวเมียส่วนเกสรตัวผู้ถ้าเป็นบ้านเฮาเขาเอื้นดอกฟางดอกฟางของ เอ่อ น้ำเต้าครับดอกเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่คือดอกฟาง เมื่อเราจะผสมเราก็เด็ดดอกฟางขึ้นมา เอ่อทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาไปสัมผัสกับดอกตัวเมีย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการผสมนะครับโดยวิธีที่ให้คนผสมบางทีเราปล่อยไปในธรรมชาติก็จะมีพวกผึ้งพวกแมลงอะไรผสมอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะเกิดความชัดเจนนะครับมันชัวร์เราก็ต้องผสมเองนะครับก็ สำหรับลูกพวกนี้นะครับก็มีการผสมพันธุ์ไว้หมดแล้วนะครับเผื่อ เอฟ ซี อยากได้ไปปลูกไปอะไรก็พร้อมนะครับเนาะ สุดท้ายนะฮะสุดท้ายสำหรับท่านไหนที่ต้องการผลิตภัณฑ์จากน้ำเต้านะครับ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็เป็นแบบ จากเป็นสารตั้งต้นก็ว่าได้นะครับเป็นน้ำเต้าที่ ไม่มีการปรุงแต่งนะครับเป็นการแช่เอาเมล็ดออกแล้วก็เป็นสีของธรรมชาติเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นสีทองหรือสีเงินก็แล้วแต่ผู้ชมก็แล้วแต่ เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะครับ หรือเมล็ดพันธุ์เราก็มีให้นะครับเรามีจำหน่ายนะครับถ้าท่านไหนต้องการก็โทรมานะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก ส่วน ทางด้านมือขวาของผมนี่ก็จะเป็น เป็นน้ำเต้าที่ผมแช่น้ำไว้แล้วนะครับก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นรูป ลักษณะของน้ำเต้าเซียนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์อย่างนี้ก็สามารถจัดส่งให้ เอฟ ซี ได้นะครับสนใจก็เบอร์โทรที่ให้ไว้ เมื่อสักครู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ